ข้อมูลใน อี พี สาม นะคะ เราสาธิตวิธีการถักดอกสามเหลี่ยมดอกนี้ ดอกสามเหลี่ยมจะใช้สองดอกนะคะ จะประกอบตรงที่เป็นด้านหน้าเพื่อลบมุม ตรงนี้ดูรายละเอียดได้ในรหัสคลิป เอ็ม เอฟ หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี สาม นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นดอกหนึ่งทับสอง หนึ่งทับสอง จะใช้สี่ดอกเพื่อปิดงานด้านหลัง ทำให้คอด้านหลังมันตื้นขึ้นมา ของพี่เมย์จะใช้ทั้งหมดสี่ดอก รหัสคลิปที่สาธิตวิธีการถักคือ เอ็ม เอฟ หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี สอง ส่วนตัวนี้เป็นดอกหลักที่เราจะใช้ในการถักเป็นดอกสี่เหลี่ยมนะคะ รหัสคลิปที่สาธิตการถักคือ เอ็ม เอฟ หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี หนึ่ง ค่ะ ตอนนี้เรามาดูวิธีถักลายนี้ ดูรายละเอียดข้างในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส เอ็ม เอฟ หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี นี้เป็น อี พี สาม เสื้อตัวนี้จะเป็นเสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ข้อมูลใน อี พี สาม เราจะมาถักดอกนี้ จะเป็นดอกสามเหลี่ยม ดอกสามเหลี่ยมมันจะมาจากผังเต็มที่เป็นผังของดอกสี่เหลี่ยมนะคะ ดูจากดอกนี้นะ แล้วเราพับมุมนี้ให้หายไป พับกลีบสามกลีบนี้หายไปด้วย มันจะได้ออกมาเป็นดอกสามเหลี่ยม ดอกสามเหลี่ยมเราจะถักทั้งหมดสองดอกนะคะ ตรงนี้จะเอาไว้ใช้เก็บคอด้านหน้าค่ะ มาดูวิธีถักดอกนี้ เริ่มต้นถักโดยการที่คล้องไหมนะคะ เริ่มเป็นโซ่ เหลือปลายไหมไว้ ดอกสามเหลี่ยมเราจะเริ่มโซ่ห้า แล้วก็เชื่อมต่อให้เป็นวงกลม ดึงผ่าน เอาหัวเข็มแทงลงไปในช่อง ดึงห่วงออกมาแล้วดึงผ่าน ตรงนี้เป็นโซ่หก แทนหลักที่หนึ่ง พันหัวเข็มสองครั้ง ถักลงไปตรงกลางแล้วเก็บเศษมาด้วย ถักพอสองคอนะคะ ขั้นด้วยโซ่สอง ได้สองหลักแล้วนะ ทั้งหมดจะใช้ขาทั้งหมดสิบขาตัวที่สี่ค่ะ ตัวที่ห้า ตัวที่สิบ ลายจะถักพลิกกลับไปมานะคะ เราจะใช้ทั้งหมดสิบขาหน้าตาแบบนี้ พอเราได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะ เราจะเก็บเศษตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น เพื่อที่เวลาเราถักมันจะได้ไม่เกะกะมือ เวลาเก็บเศษตรงนี้นะคะ ใช้เข็มโครเชต์ก็ได้ หรือจะใช้ เข็มปัก cross stitch ก็ได้ ถ้าใช้เข็มปัก cross stitch งานจะเนียนกว่า แล้วก็จะเก็บได้ง่าย ซ่อนไหมได้ง่าย เวลาเก็บก็แทงย้อน แทงย้อนกลับค่ะ แล้วก็ให้มันล็อกที่ อันก่อนหน้าแบบนี้ นี่นะคะ ล็อก ไม่ต้องทำปมนะคะ เพราะว่าตอนที่เราเริ่มเราเริ่มแบบโซ่ แต่ถ้าคุณเริ่มแบบคล้องไหมนะ คุณจะต้องทำปม ไม่งั้นมันจะหลุด ตัดเศษไหมได้เลย ขึ้นแถวที่สองนะคะ เราใช้โซ่หก ตัวนี้จะเป็นตัวริมนะ พอตัวริมเสร็จหมุนกลับ งานถักพลิกกลับไปมานะคะ พันหัวเข็มสามครั้ง ตัวนี้ไม่นับนะคะ โซ่ตัวนี้มันอยู่ตัวริม ถักทั้งหมดห้าขา เป็นเม็ดข้าวโพดค่ะ ตัวที่หนึ่ง พันหัวเข็มสามครั้ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ และตัวสุดท้ายตัวที่ห้า ปลดห่วงออกมาแล้วแทงตรง ตัวแรก คว่ำเข็ม ดึงผ่าน เม็ดข้าวโพดค่ะ ขั้นด้วยโซ่สาม ลายหนึ่งชุดมันจะใช้สามกีบนะคะ ต่อไปกีบที่สอง พอสามคอเหมือนกัน ทั้งหมดห้าตัว ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า แทงไปตัวแรก คว่ำเข็มโครเชต์ลง ป้อนห่วงเข้ามาแล้วตวัดมา โซ่สามค่ะ ห้าหลักเหมือนเดิม พอสามคอ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง สะบัดข้อมือนะคะ ดันหัวเข็มยาวๆ ไหมจะได้ไม่แตก สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า อันนี้คือหนึ่งเซต มันจะมีทั้งหมดเก้ากีบนะ คว่ำลง ดึงผ่าน หนึ่งเซตมันจะเป็นแบบนี้ เป็นเม็ดข้าวโพด โซ่สาม เม็ดข้าวโพด โซ่สาม ขั้นลายตรงนี้เป็นโซ่เจ็ด ลายที่ถักมันจะมาจากผังเต็มนะคะ ผังเต็มก็จะเป็น MF หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี หนึ่ง นะ แล้วเราก็ขึ้นชุดที่สอง ชุดที่สองก็จะเป็นเม็ดข้าวโพด พอสามคอห้าหลักเหมือนกัน เราก็ถักออกมาเซตนี้ ขั้นด้วยโซ่เจ็ด แล้วงานจะมาจบด้วยเซตสุดท้าย เราจะถักออกมาทั้งหมดสามเซตนะคะ เซตที่หนึ่งขั้นด้วยโซ่เจ็ด เซตที่สองโซ่เจ็ด เซตที่สาม มาดูอันสุดท้ายนี่นะ พอเรารวบแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ตัวนี้ พันหัวเข็มสามครั้งลงไปตรงริม เพื่อตัดมุมค่ะ ตอนที่เราเริ่มเราเริ่มตรงฝั่งทางนี้เป็นโซ่หก งานออกมาจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะ ต่อไปหมุนกลับค่ะ พอเราหมุนกลับ หมุนกลับมาเราจะถักเป็นตัวใบไม้นะคะ ใบไม้จะเริ่มโดยการที่พันหัวเข็มสองครั้งลงช่องแรกก่อน อันนี้เป็นด้านผิดนะ ลายใบไม้จะอยู่ด้านผิด พอสองคอสองตัว พอสามคอสองตัว ตัวที่หนึ่งค่ะ มันจะรวบเข้าด้วยกัน พอเรารวบแบบนี้เสร็จแล้วค้างไว้ พอสามคอตัวที่สอง ต่อไปพอสี่คอ เป็นพอห้าคอค่ะ ประคองไหมให้ดี ใช้นิ้วกลางข้างขวากดไว้ สองนิ้วนี้เป็นตัวช่วยจับ พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วรวบพร้อมกัน รวบพร้อมกันเสร็จแล้วอย่าเพิ่งปล่อยนะคะ โซ่ห้าต่อ ใบไม้มันจะเอียง เอียงจากซ้ายมาขวา ต่อไปพอโซ่ห้าเสร็จแล้วต่อไปเป็น พันหัวเข็มเจ็ดครั้ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด นิ้วนี้จะประคอง แล้วลงตรงนี้ค่ะ อันนี้มันเป็นด้านผิดอยู่แล้วนะ ลงตรงจุดรวบ สองนิ้วนี้ช่วยประคอง สี่ ห้า หก เจ็ด มันรวบทีละสอง พันหัวเข็มสามครั้ง นับจากข้างล่างขึ้นมา ตัวที่สี่ ดูตรงตัวเฉียงนี่นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ลงตรงตัวที่สี่ ลายมันจะเป็น พอสามคอ สามหลัก รวบเป็นกีบนะคะ ดันหัวเข็มยาวๆ ถ้าไหมมันแตกถอดออก ลงที่เดิม แล้วเราก็รวบเข้าด้วยกัน มันจะได้กีบที่หนึ่งออกมา ขั้นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสามครั้ง ลงที่จุดเดิมตรงนี้ ตัวที่หนึ่ง พันหัวเข็มสามครั้ง ตัวที่สอง ลงที่จุดเดิมของกีบแรก ต่อไปตัวที่สาม แล้วรวบเข้าด้วยกัน พอรวบเข้าด้วยกันเสร็จแล้วนะคะ ขั้นด้วยโซ่ห้า พันหัวเข็มสามครั้ง ลงไปที่จุดเดิม ตัวที่หนึ่ง ไปตัวที่สอง พันหัวเข็มสามครั้ง ตัวที่สาม จับเอียงเอียงเฉียงเฉียงแบบนี้ค่ะ คุณจะรวบได้ง่าย ถ้าตรงแบบนี้มันจะยาก รวบเข้าด้วยกัน ลายจะเป็นดอกไม้สามกีบ โซ่ห้า พันหัวเข็มห้าครั้ง เป็นลายใบไม้ จะถักเหมือนใบนี้แต่ว่าสลับกัน เริ่มจากพอห้าคอก่อน หนึ่งตัว สอง สาม สี่ ห้า ค้างไว้นะคะ เราจะรวบพร้อมกัน พอสี่คอ ต่อไปพอสามคอ สองตัว ถ้าคุณจับงานเฉียงแบบนี้ มันจะรวบได้ง่าย พอสองคอ สองตัว พอได้พอสองคอ สองตัวเสร็จแล้วนะคะ งานออกมาจะเป็นแบบนี้ มันจะเอียงจากขวาไปทางซ้าย ดันหัวเข็มยาวๆแล้ว รวบ พอรวบเสร็จแล้วลายมันจะขั้นด้วยโซ่สาม อันนี้หนึ่งเซต หนึ่งเซตจะมีใบไม้สองใบ มีดอกไม้ขึ้นตรงกลาง ตรงโซ่เจ็ดถักซิงเกิล แล้วคุณก็ขึ้นด้วยโซ่สาม ถักเซตที่สองหน้าตาแบบนี้ งานมันจะมีทั้งหมดสามเซต เราจะได้เป็นตัวมุมออกมาทั้งหมดสามมุมนะคะ เป็นสามเหลี่ยม มุมที่หนึ่ง มุมที่สอง มุมที่สาม ตอนที่จบงานตรงนี้นะ เราพันหัวเข็ม สองครั้งนะคะ แล้วจบงานตรงจุดเริ่มต้น เพื่อตัดมุม แถวต่อไปค่ะ เราจะหมุนกลับ ด้านที่เป็นด้านโชว์งานจะเป็นด้านนี้ ลายที่เป็นลายดอกไม้จะเป็นลายด้านผิดนะคะ นะ ต่อไป เราขึ้นด้วยโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ เราจะถักแถวสุดท้ายลงไปที่ช่องโซ่ตรงนี้ single crochet ค่ะ สามตัว แล้วทำปุ่ม ปุ่มจะเป็นโซ่สาม แทงทะแยง ดึงห่วงออกมา ดันยาวแล้วค่อยดึงผ่าน แล้วข้ามมาช่องนี้ค่ะ ตรงกลางตรงนี้จะมีอยู่สองปุ่ม กลางกลีบนะ สอง สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า single crochet ห้าตัว แล้วถักโซ่สาม แทงทะแยง ดึงผ่าน แล้วถักซิงเกิลลงไปที่เดิม ข้ามช่องมา เริ่มโดยการถัก single crochet แล้วถักปุ่มอีกหนึ่งตัว ปุ่มจะอยู่เฉพาะตรงใบที่เป็นตรงกลางนะคะ ใบตรงกลางก็คือใบนี้ แล้วเราก็ถัก single crochet ห้าตัว ตัวที่สาม ตัวที่สี่ ตัวที่ห้า โซ่สาม ทำปุ่มค่ะ ปุ่มตัวนี้จะเหมือนกับปุ่มฝั่งทางนี้ ข้ามมา single crochet สามตัวนะคะ หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็คั่นด้วยโซ่หนึ่ง พอคั่นโซ่หนึ่งเสร็จแล้วนะคะ ตรงที่เป็นจุดเชื่อม มันจะมีลายที่เป็นเม็ดข้าวโพด สองเม็ดนะคะ อยู่สองจุดก็คือจุดนี้กับจุดนี้ ใช้พันหัวเข็มสองครั้งค่ะ แทงลงไป พอสองคอห้าหลัก รวบเป็นเม็ดข้าวโพด ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ แล้วก็ตัวที่ห้า พอได้ครบห้าตัว เราแทงไปตรงหลักแรกคว่ำเข็ม ดึงผ่าน โซ่ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พันหัวเข็มสองครั้ง ถักเม็ดข้าวโพดลงไปที่เดิม เป็นเม็ดข้าวโพดพอสองคอห้าหลักเหมือนเดิม หนึ่ง ต่อไปตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่ พอสองคอนะคะ ห้าหลัก ตัวที่ห้า พอได้ครบห้าหลัก คว่ำเข็มลง แทงหลักแรก เอาห่วงใส่ ตวัดกลับมา แล้วโซ่หนึ่ง พอโซ่หนึ่งเสร็จข้ามมาช่องนี้ แล้วถักเหมือนเดิมค่ะ single crochet สามตัว แล้วถักปุ่ม ลักษณะการถักก็จะเหมือนกับจุดนี้ ถักวนมา แล้วจุดนี้ที่เป็นลายเชื่อม จะมีเม็ดข้าวโพดสองเม็ด แล้วเราก็ถักเหมือนเดิม จบที่ชุดสุดท้าย ดอกที่ถักออกมาจะเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ตอนจบงาน หลังจากที่ทำปุ่มตัวนี้เสร็จแล้วนะ ข้ามช่องมาจะเป็น single crochet สามตัว พอ single crochet สามตัวเสร็จแล้วโซ่หนึ่ง แทงลงไปตรงนี้ตรงที่เป็นจุดเริ่มต้น ดึงห่วงออกมา แล้วล็อกโซ่โดยการถักโซ่หนึ่ง เหลือปลายไหมตัวนี้ไว้ ตัวนี้ให้เหลือเผื่อไว้นะคะ เวลาเราใช้ต่อดอกนะ มันจะถูกดึงออก เหลือไว้แบบนี้ยังไม่ต้องล็อก ชิ้นงานออกมาจะเป็นหน้าตาของดอกสามเหลี่ยม ดอกสามเหลี่ยมนี้นะคะ เราจะเอาไว้เข้ามุมตรงที่เป็นคอเสื้อ ดอกหนึ่งจะอยู่ฝั่งขวา อีกดอกหนึ่งจะอยู่ฝั่งซ้าย เพื่อตัดคอเสื้อตรงที่มันเป็นมุมอะค่ะ ให้มันเป็นรูปลักษณะคล้ายกับเป็นคอแหลมข้างบน ถ้าตัวนี้มันชิดกัน มันก็จะเป็นคอแหลม ถ้าตรงนี้ห่างออกจากกันนิดนึงก็จะเป็นคอป้านนะคะ ดอกทั้งหมดนะคะ จะมีอยู่สามแบบนะ อี พี สาม นะคะ MF หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี สาม จะเป็นดอกสามเหลี่ยม MF หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี สอง จะเป็นดอกหนึ่งทับสอง และ MF หนึ่งสี่หนึ่ง อี พี หนึ่ง จะเป็นดอกสี่เหลี่ยม ตอนนี้วิธีถักดอกทั้งสามแบบลงครบหมดแล้วนะคะ แนะนำให้ถักดอกเก็บไว้เลย ดอกนี้ที่เป็นดอกสามเหลี่ยมใช้สองดอก ที่เป็นดอกหนึ่งทับสองใช้สี่ดอก ส่วนดอกนี้ใช้เยอะมากนะคะ ดอกนี้ใช้ถ้าของเราเป็นเสื้อตัวยาวลงไป เราก็ต้องใช้เพิ่มนะคะ คำนวณเบื้องต้นที่เมย์ใช้หนึ่งร้อยสี่ดอกนะคะ จะเป็นเสื้อตัวสั้นประมาณห้าสิบสามเซน แล้วตอนที่เราเริ่มต่อดอกนะคะ จะไม่มีการถักดอกให้ดูนะ จะหยิบดอกพวกนี้มาต่อเลย อี พี ต่อไปนะคะ จะเป็น อี พี สี่ เราจะเริ่มต่อดอกตรงส่วนที่เป็นใต้หน้าอกค่ะ จำนวนดอกที่ใช้จะใช้ดอกสี่เหลี่ยมทั้งหมด สิบสอง ดอก ข้อมูลทั้งหมดนะคะของเสื้อตัวนี้ช่องทางติดต่อติดตามลำดับการถักทั้งหมด จะมีลงไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนะคะ ถ้าคุณดูคลิปนี้ผ่านมือถือแล้วคุณมองไม่เห็นคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอค่ะ คำอธิบายจะโชว์ออกมา พบกันคลิปต่อไปนะคะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ